บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ พามาชมสวนหย่อมน้อยๆหน้าบ้านนะคะ ดอกส้มจี๊ดค่ะ สวยมากเลย ป้าส้มเพิ่งได้ดูเขาชัดๆวันนี้แหละ ดอกใหญ่สวย หอมด้วยค่ะ แต่ก็ต้องเข้าไปดมใกล้ๆนะ ยืนอยู่ยังไม่ได้กลิ่นค่ะ เข้าไปเอาจมูกไปใกล้ๆนะ โอ้โห กลิ่นหอม หอมจริงๆค่ะ หอมแบบ คล้ายๆดอกพุดแบบนั้นนะคะ ชื่นใจจริงเลย นี่ค่ะ มีลูกด้วย ถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย ดกทีเดียว ส้มจี๊ดต้นนี้ก็อายุหลายปีแล้วเนาะ ดูปลูกดูแลกันมาก็ได้ชื่นชมหลายรุ่นแล้วค่ะ นี่ดูต้นเขา ใหญ่มากแล้วนี่ค่ะ ป้าส้มก็บำรุงด้วยน้ำหมักบ้าง ด้วยปุ๋ยหมักบ้าง ปุ๋ยคอกบ้าง ช่วงนี้ได้ฝนใบเขาก็เลยงามค่ะ ใบงาม ติดดอกติดลูกเล็กๆเยอะเหมือนกัน ดอกกำลังสวยหอม มีอีกดอกหนึ่งตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังมีลูกด้วยนะ นี่ไง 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 เห็นไหมคะ มีลูกเล็กๆอยู่ด้านหลังด้วย ส้มจี๊ดดอกหอม ป้าส้มก็เพิ่งรู้ว่าเขาหอมนะคะ ชื่นชมมานาน เราก็ยืนห่างๆ เราไม่ได้เข้าไปดมใกล้ๆค่ะ ดูคลิปของเพื่อนๆเขาแนะนำบอกว่าส้มจี๊ดมีกลิ่นหอม ก็เลยดมดู โอ้โห จริงด้วยค่ะ ส้มจี๊ดมีกลิ่นหอม หอมจริงๆ ขอดมให้ชื่นใจอีกสักนิด หอมชื่นใจเหมือนดอกไม้ไทยค่ะ หอมจริงๆ ส้มจี๊ดดอกส้มจี๊ดมีกลิ่นหอม ชื่นใจ ขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็น เฮลิโคเนียค่ะ เฮลิโคเนียใบด่างของลุงขวัญ ซื้อมาจาก ตลาดต้นไม้ซอยวัดพระเงินเมื่อเราไปเดินคราวก่อนนู้นนะ แล้วก็เอามาลงในกระถางเนี่ยค่ะ กระถางนี้จะเป็นกระถางบัวนะคะ ก็จะมีทั้ง ใบเตยหอม มีดอกแหนข้างล่างด้วยเห็นไหมคะ อุ๊ยกำลังโต ใบ กลมๆน่ารักเลยค่ะ นี่ กลมๆน่ารักไหมล่ะ ป้าส้มไม่รู้หรอกว่าอะไร แต่เขาติดมาด้วยในกระถางของ ต้นไม้ป้าส้มก็เลี้ยงไว้ ช่วยพรางแสงพรางแดด ไม่ให้ต้นไม้เราร้อนด้วยเนาะ ในกระถางนี้ก็จะปลูกรวมกันหลายอย่าง อันนี้หญ้าค่ะ ป้าส้มก็เอามาวางไว้ เขาโตเขางาม ป้าส้มก็ปล่อยเขาค่ะ หญ้าอะไรไม่รู้ดอกสวยเหมือนกัน ต้นนี้จะเป็นเฮลิโคเนียใบด่าง กำลังออกดอกสวยนะคะ มีฝนนี่มันสดชื่นจริงๆเลยเนาะ ข้างๆกันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ เทียนหยดค่ะ เทียนหยดสีขาว ดอกดกเลยค่ะ ดูข้างหลังนู่นค่ะ ดอกกำลังออกเยอะเลย นู่นค่ะ กิ่งนี้ก็ดอกตูมๆกำลังออกเต็มเลย เยอะเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เทียนหยดสีขาว ผสมมีสองสีนะ เทียนหยดสีขาวกับเทียนหยดสีม่วง แต่สีม่วงยังไม่ออกค่ะ ตอนนี้มีสีขาวที่ออกดอกบานมาให้ชม ถัดมาจะเป็นข่าค่ะ ข่ากำลังงามเลยค่ะ ป้าส้มปลูกทิ้งไว้ใส่กระถางนะ ปลูกในกระถางใบใหญ่หน่อย ข่าได้น้ำฝนงามเลยค่ะ นี่พามาดูดอกข่าค่ะ ดอกข่าออกดอกงามมากเลย ป้าส้มยังไม่เคยดูใกล้ๆแบบนี้เนาะ เราเคยเห็นแต่เป็นช่อๆไกลๆ พอมาดูใกล้ๆเขาก็มีความสวยในแต่ละดอกนะคะ เห็นไหมคะ ดอกข่า ข่าสวยเชียว